เมื่อคุณรู้ว่าต้องทำแต่ยังไม่อยากทำตอนนี้ ลองใช้กฎ 5 วินาทีดูสิคะ สวัสดีค่ะ A Lovely Day with Book วันที่ 8 วันนี้อ่านเจอในหนังสือและเขาพูดถึงกฎ 5 วินาทีของเมล โรบินส์ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เราต้องการก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง เราจะมีความกลัวแล้วก็ความลังเลอยู่เสมอ ฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ทำคือนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำทันทีค่ะ เพราะถ้าเราไม่ได้ทำภายใน 5 วินาทีนั้นนะสมองของเราก็จะหาข้ออ้างขึ้นมาขัดขวาง หรือหาเหตุผลบางอย่างที่ให้เราไม่ได้ทำตามเป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการที่จะทำค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้สมองมีเวลาหาเหตุผลเพื่อมาหยุดเรานะคะ เราต้องใช้ชีวิตแบบทำทันที ลงมือทำทันที เปิดสวิตช์ทำทันทีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับ A Lovely Day with Book วันที่ 9 ค่ะ